ขอต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวตื้นประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จะต้องเป็นที่วันที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ทั้งของประเทศไทยและของโลกว่าเป็นวันที่พลเมืองดีลุกขึ้นต่อสู้มีจำนวนมากที่สุดในโลก ทั้งเป็นการต่อสู้ของพลเมืองดี ที่ยึดหลักสันติ สงบ มือเปล่าไม่มีอาวุธ เป็นการต่อสู้แบบอหิงสาจริงๆโลกจะต้องยกย่องพี่น้องชาวไทยวันนี้ตลอดไป
อย่าทำร้ายเขาอย่าทำร้ายตำรวจให้ตำรวจทำร้ายเรา
แต่เราต้องการการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการซื้อเสียงไม่ให้พวกอัปปีเข้ามาเป็นใหญ่ในบ้านเมืองอีกต่อไป
นี่เขาว่าใครเนี่ย
ว่าไงวะ คุณหรือเปล่า
ไม่ให้พวกอัปปีเป็นใหญ่ในบ้านเมืองต่อไป
ตลอดชีวิตการเมืองของผมได้ทำเรื่องที่ถูกใจประชาชนบ้างขัดใจประชาชนบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่กับผมไม่เคยทำคือทุจริตคอร์รัปชัน เราจะทำอย่างนี้ไม่ว่าใครจะอ้างว่าถูกกฎหมายผิดกฎหมายเราไม่สนใจเพราะเราคือประชาชน
ได้ยินไหมครับ
พ่อแม่มึงไม่สอนให้เคารพกฎหมายบ้างหรืออย่างไรไม่ต้องถามว่ามันจะจบเมื่อไหร่จะบอกให้เฮ้ยมึงนั่นแหละทำลายประชาธิปไตยให้มันรู้ไปว่าคนโคตรโกงคนโกงทั้งโคตรมึงจะอยู่ได้ต่อไปให้มันรู้ไป
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยมึงนั่นแหละไม่มีเหตุผล
ได้ยินไหมครับ
เพราะพวกมึงมีพฤติกรรมที่ทำลายระบอบประชาธิปไตยเฮ้ยเฮ้ยว่าพรรคการเมืองอย่างพวกมึงมันเป็นพรรคที่ไม่มีอุดมการณ์มันหลอกลวงประชาชนมันทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อำนาจปกครองประเทศโดยไม่คำนึงถึงประชาชนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงมันเป็นพวกมือถือสากปากถือศีล
ได้ยินไหมครับ
มันเป็นปีศาจคาบกัมพี
ได้ยินไหมครับ
มันหน้าด้าน
ได้ยินไหมครับ
พวกอัปปีท้าทายประชาชนคนไทยทั้งประเทศทนความระยำของมึงไม่ไหวอีกนะโว้ย เฮ้ยเฮ้ยกูจะด่ามึงทุกวันจนกระทั่งมึงต้องมุดโถส้วมตายไปเอง ขอผมกราบพี่น้องสักทีนะครับ แล้วเราจะสู้ร่วมกันต่อไป
สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนก็คือกลับบ้านได้แล้วครับให้การเมืองได้มาแก้ปัญหากันโดยวิถีทางทางการเมืองต่อไป
หมายความว่าการไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้บอกว่าจะไปขัดขวางการเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีจุดยืนที่จะไปขัดขวางการเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีจุดยืนที่ไปสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงใดๆนอกรัฐธรรมนูญ
แขกคนพิเศษเรามาแล้วครับพี่น้องอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ
พวกเราไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ไม่ได้บุกรุกเข้าไปในสถานที่ราชการเราอยู่บนถนนเราประท้วงของเราแล้วก็อนุญาตให้มันเดินผ่านตีนเราไปสมัครได้แต่ใจมันไม่ถึงเลยไม่กล้าเข้า
รักอภิสิทธิ์จุงเบย